Hello everyone สวัสดีครับทุกคนสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เรามาดูเนื้อหาในหน่วยที่ 34 นะครับ เรื่องของ would you like แล้วก็ I would like นะครับ would you like เนี่ยจริง ๆ มันแปลว่าจริงๆคำว่า would like เลยแปลว่า want นะครับ would you like ก็คือจะถามว่าเขาต้องการไหมนะครับ do you want We use would you like to offer things นะครับ เราใช้คำว่า would you like ในความหมายว่า do you want เนี่ยเพื่อจะเสนอสิ่งของบางอย่างนะครับ ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูมันมีอีกแบบหนึ่งคือ would you like to เนี่ยเพื่อจะเชิญหรือจะทำอะไรบางอย่างให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้ามี to เนี่ยมันเป็นเรื่องของการกระทำนะครับ ว่าจะทำอะไรให้แต่ว่าถ้าเป็น like แบบไม่มี to เนี่ยเป็นการเสนอสิ่งของให้นะครับ เช่น would you like some coffee คุณต้องการกาแฟไหมนะครับ No thank you ไม่ครับขอบคุณ Would you like a chocolate คุณชอบช็อกโกแลตไหม Yes please ได้ครับ อันนี้ก็ในรูปนี้นะครับเอาช็อกโกแลตไหมนะครับ ทางนี้ก็เอานะครับ แล้วก็หยิบ ถัดมานะครับ Would you like what would you like คุณอยากได้อะไรต้องการอะไรนะครับ Tea or coffee น้ำชาหรือกาแฟนะครับ Tea please น้ำชาครับนะครับ ถัดมานะครับ We use would you like to นะครับ เราใช้ would you like to เนี่ย to invite somebody เพื่อเชิญนะครับอีกฝ่ายหนึ่งจริงๆ มันคือเชิญให้ทำอะไรนะครับ เช่น would you like to go for a walk คุณอยากจะไปเดินเล่นไหมนะครับ go for a walk ก็คือเดินเล่นใช่ไหมครับถัดมานะครับ would you like to eat นะครับ คุณอยากทานไหมนะครับ Would you like to eat with us on Sunday คุณอยากทานข้าวกับเราตอนวันอาทิตย์ไหมนะครับคำตอบคือ yes I would love to นะครับคำว่า would love เนี่ยก็คือ like หรือ want นั่นแหละนะครับ would like หรือ want นั่นแหละนะครับ ก็คือครับผมต้องการนะครับ ถัดมานะครับ Would you like to do this would you like what would you like นะฮะ what would you like มี what เข้ามาด้วย What would you like to do อะไรที่คุณอยากทำนะครับ this evening นะครับในค่ำนี้นะครับถัดมานะครับ I'd like นะครับ มันมาจาก I would like นั่นแหละนะครับ I'd like มาจาก I would like มันคือ it's a polite way to say I want มันคือ I want นั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นคำสุภาพนะครับอย่างเช่น I'm thirsty I would like to eat นะครับ ฉันกระหายน้ำโทษที I'd like a drink นะครับ ก็คือผมกระหายน้ำผมต้องการเครื่องดื่มนะครับ อันนี้ในสำนักงานท่องเที่ยวนะครับ I'd like ออกเสียงมันออกเสียงดึกนิดหนึ่งนะครับ I'd like some information about hotels, please นะครับก็คือ want นั่นเองนะ ผมขอข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับโรงแรมด้วยครับนะครับ ถัดมานะครับ I'm feeling tired นะครับตอนนี้ฉันรู้สึกเหนื่อยนะครับ I'd like to stay at home this evening นะครับ ฉันต้องการที่จะอยู่บ้านนะครับ คืนนี้นะครับถัดมานะครับ Would you like เนี่ยใช้ในการนำเสนอของหรือถามว่าต้องการไหม ส่วนคำว่า do you like นะครับ Would like นี่แปลว่าต้องการใช่ไหม do you like นี่แปลว่าชอบนะครับ อันนี้ดังนั้น like ในอะไรล่ะ ในสองประโยคนี้มันคือคำว่า like มันเป็น verb ทั้งคู่นะครับ แต่ว่ามันมีความหมายต่างกัน ทางนี้แปลว่าต้องการ ทางนี้แปลว่าชอบนะครับ Would you like ก็คือต้องการ และคำตอบคือ I would like นะครับ แปลว่าต้องการนะครับ เช่น Would you like some tea นะครับ คุณต้องการน้ำชาไหมนะครับผู้ชายตอบ yes please นะครับ ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งอีกซีกหนึ่งนะครับ do you like เนี่ยก็แปลว่าคุณชอบนะครับคำตอบคือ I like คือฉันชอบDo you like tea? Yes, I do นะครับ Would you like some now? No thanks, no thank you, not now นะครับ อันนี้คือคุณชอบน้ำชาไหมทางฝ่ายนี้บอกชอบนะครับ แต่ถามว่าจะเอาน้ำชาหน่อยไหมนะครับ ทางนี้บอกไม่นะครับ ขอบคุณนะครับ ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ ดังนั้น like อันนี้แปลว่าชอบ like อันนี้แปลว่าต้องการนะครับ เขาก็อยากให้เราเปรียบเทียบซ้ายขวาเนาะ Would you like some tea นะครับ คุณจะเอาน้ำชาไหมนะครับ ก็คือ Do you want some tea นะครับ คุณต้องการน้ำชาไหม แต่ถ้าถามว่า Do you like tea ก็คือ Do you think tea is nice นะครับ ก็คือคุณคิดว่าน้ำชาเป็นสิ่งที่ดีไหมนะครับ ก็คือคุณชอบไหมล่ะนะครับถัดมาอีกเปรียบเทียบอันหนึ่งนะครับ Would you like to go to the cinema tonight นะครับ ก็คือคุณต้องการไปชมภาพยนตร์คืนนี้ไหมนะครับคำตอบคือ Yes, I'd love to นะครับ ก็คือใช่ฉันต้องการนะครับ แต่ถ้าถามว่า Do you like going to the cinema Do you like going to the cinema นะครับ คือคุณเป็นคนชอบดูหนังไหมมันความหมายนี้มันเป็นแบบนั้นนะ ชอบ อันนี้ต้องการใช่ไหมต้องการไปดูไหมอันนี้ คุณชอบดูหนังไหมนะครับ Yes, I go to the cinema a lot ใช่ ผมไปโรงหนังบ่อย อันนี้มันพอพูดถึงการชอบนะมันมีลักษณะเป็นการทั่วไปนะครับ แล้วก็ไปโรงหนังบ่อยๆ ก็เป็นการทั่วไป คือไม่ได้เจาะจงว่าจะไปครั้งใดครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับ I'd like an orange, please นะครับ ก็คือฉันต้องการส้มนะครับขอความกรุณาด้วยนะครับ หรือเราอาจจะถามว่า Can I have an orange นะครับ คือฉันขอส้มได้ไหมนะครับ แต่ถ้าพูดว่า I like oranges นะครับ in general เขาวงเล็บให้ด้วยคือ ฉันเป็นคนชอบส้ม ฉันเป็นคนกินส้มได้นะครับถัดมานะครับ What would you like to do next weekend นะครับ อะไรที่คุณจะต้องการจะทำนะครับในวันหยุดถัดไปนะครับถัดมานะครับ What do you like to do at weekends นะครับ ก็คืออะไรที่คุณมักจะทำในวันหยุดเห็นว่า would you like เนี่ยมันเป็นการถามเฉพาะเจาะจงเป็นครั้งเป็นงานเป็นจุดใดจุดหนึ่ง แต่ว่าไอ้ do you like เนี่ยความชอบเนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องรวมๆนะ weekend เติม s เนี่ยแปลว่าโดยทั่วไปนะครับ วันหยุดเนี่ยคุณชอบทำอะไรนะครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ Thank you, goodbye.